สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับอีแตนแต่ละคันนะครับ ให้ลูกค้าทางเพจทาง Facebook ของร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ได้รับชมนะครับ ว่าตอนนี้สินค้าของเขาเป็นยังไงแน่นะครับ สำหรับรายการแรกนะครับ นี่จะเป็นอีแตนพื้นเรียบนะครับ อีแตนพื้นเรียบมีสโลว์พร้อมนะครับ เครื่อง RT 14 แรงนะครับ ตัวนี้นี่14 แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสตาร์ทกุญแจนะครับ สตาร์ทกุญแจฟืนไฟติดครบทุกหลอดนะครับ ตัวนี้นะก็ ยางก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้ นี่เป็น slow นะครับ นี่ slow ซึ่งขนาดนะครับคันนี้อยู่กว้างอยู่1.60 เมตรนะครับยาว2.70 เมตรนะครับ ตัวนี้ นะครับนี่ล้อยางยางขอบ14นะครับ ถือว่าเป็นอีแตนซิ่งนะครับ ตัวนี้ กแลน มอนเลยนะครับ ตัวนี้ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์5เกียร์นะครับ ตัวนี้ เกียร์5เกียร์จะมีเกียร์ slow พร้อมนะครับ slow กลางนะครับ เกียร์กลาง เดินหน้า5เกียร์แล้วก็ถอยหลังนะครับ ถอยเกียร์หน้า5 1 2 3 4 5แล้วก็ เกียร์ถอยนะครับ นี่จะเป็นระบบกุญแจนะครับนี่ กับกุญแจนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะครับ ติดครบนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่140,000 บาทนะครับ ก็ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ก็จะส่งให้ได้นะครับ สำหรับรายการที่2นะครับคันนี้จะเป็น อีแตนทรงสูงนะครับนี่แตนทรงสูงมีหลังคาพร้อมนะครับ ตัวนี้ อีแตนทรงสูงมีหลังคาเครื่องจะเป็นเครื่อง11แรงนะครับ ET 11แรงนะครับ ตัวนี้ นี่เป็น ET 11แรงกับสตาร์ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นอีแตนทรงสูงนะครับ สำหรับฟืนไฟก็ติดครบเพื่อกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีสตาร์ทมือนะครับ ไฟแต่ว่าไฟนี่เดินระบบแล้วนะครับ ตัวนี้ ล้อยางก็เป็นยางไงเลยนะครับ ยางขอบ16นะครับ ตัวนี้ แหนบเนิบนะครับนี่ทางใต้นะครับ ใต้จะเป็นคันซีนะครับคันซีจะเป็นเหล็กล้างน้ำ4นิ้ว ทับ3นิ้วนะครับ ตัวนี้ กับพอบรรทุกเลยนะครับ ขนาดนะครับ ความกว้างอยู่น่าจะ1.60 เมตรนะครับ ยาวอยู่2.70 เมตรนะครับ ตัวนี้ สูงอาจจะ1.20 เมตรตัวนี้ครับนี่นะครับ นี่เป็นอีแตนทรงสูงนะครับ ฟืนไฟติดครบนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่80,000 บาทนะครับ ตัวนี้ พร้อมจัดส่งนะครับนี่ สำหรับคันต่อไปนะครับน้องชมพูของเขานะครับนี่สีชมพูนี่เป็นอีแตนต่อไม้นะครับ ตามสไตล์บ้านเขานะครับนี่ อีแตนต่อใหม่นะครับคันนี้ก็เดินไฟเรียบร้อยนะครับ ไฟ เดินไฟครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าไฟหลังไฟเบรกไฟถอยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นข้างในข้างหลังนะครับคันนี้กว้างอยู่เมตร60นะครับ ยาวอยู่ ยาว2เมตร70 2เมตร80นะครับ ตัวนี้สำหรับบรรทุกเลยนะครับ นี่เพลา แหนบกับเสริมแล้วนะครับล้อยางก็เป็นยางไม้ของโอตานินะครับ650ขอบ14นะครับ ตัวนี้ ยางหน้ากับขอบ14นะครับ พร้อมใส่งานเลยนะครับ ตัวนี้คันนี้โค้งเปล่านะครับ120,000 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าพร้อมเครื่องก็แล้วแต่ว่าเขาจะใส่เป็นเครื่องเอียงนะครับ ถ้าใส่เป็นเครื่องเก้าแรงตัวนี้ก็อยู่140,000นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คันต่อไปนะครับ คันต่อไปจะเป็นอีแตนทรงสูงนะครับอีแตนทรงสูงพื้นเรียบนะครับ ตัวนี้ ใส่กับเครื่อง RT 11แรงนะครับ พื้นไฟติดครบนะครับ ไฟเบรกไฟยังติดเบิดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับคันนี้จะเป็นอีแตนทรงสูงนะครับ นี่แต่ตรงนี้ มีวงยางนะครับนี่แตนทรงสูงเป็นอีแตนซีล้อนะครับ มี slow พร้อมนะครับ คันชมพูก็มี slow พร้อมนะครับนี่ ก็มีหลังคาครับกันความร้อนนะครับนี่ สภาพพื้นจะเป็นพื้นเรียบนะครับ ตัวนี้ ความกว้างกันเมตร60นะครับยาวอยู่2เมตร70ถึง2เมตร80นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สำหรับคันต่อไปนะครับ นี่น้องแดงนะครับน้องแดงของเขานะครับ ตรง นี่น้องแดงนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นอีแตน6ล้อนะครับ อีแตน6ล้อ4เกียร์4เกียร์เดินหน้า5เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่อง RT 14 แรงนะครับ RT พัด14 แรง สตาร์ทกุญแจมือไฟติดครบทุกหลอดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ล้อยางรางเขาเปลี่ยนยางให้ไม่ซีเส้นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็คันซีจะเป็นคันซีหนาซีทับหนา3นะครับ มีเกียร์ slow พร้อมนะครับ slow ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับ ราคานะครับอยู่150,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ ตัวไหนก็ทักแชทมาต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ นี่จะเป็นไม้นะครับข้าง จะเป็นไม้นะครับ ตัวนี้ไม้จะเป็นไม้ผสมเหล็กนะครับ ไม้เครื่องนึงเหล็กเครื่องนึงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็นี่จะเป็นอีแตน6ล้อใหญ่นะครับ ตัวนี้ แตน6ล้อใหญ่คันสีน้ำเงินนะครับ เครื่อง RT 14 แรงนะครับ มี สตาร์ทกุญแจนะครับ ไฟติดครบนะครับ ตัวนี้ ขนาดนะครับ ความกว้างอยู่ ประมาณ2เมตรนะครับ กว้าง2เมตรยาวอยู่3เมตร40นะครับ ตัวนี้ สูงเมตร20นะครับ ตัวนี้ก็แน่นหนาดีนะครับล้อยางก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ อยู่ข้างใต้นะครับนี่ ก็สำหรับพ่อบรรทุกเลยนะครับนี่ อีแตนไงนะครับ พื้นไฟติดครบสุดหลอดแล้วนะครับนี่เขาจะให้เบิ้งรอบๆคันก่อนนะครับ งั้นต่อไปจะขี่รีวิวให้เบิ้งนะครับนี่ รอบๆคันนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ190,000 บาทนะครับ พร้อมส่งจะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ นี่ข้างในเบิ้งคร่าวๆนะครับนี่ ไฟก็ติดเห็นไหมสุดหลอดแล้วครับ ไฟติดเห็นไหมครับติดตั้งเห็นไหม เป็นข้างๆนะครับนี่ข้างๆนี่พวงมาลัยนะครับ นี่ ครับระบบนะครับ นี่เป็นคันสีแดงนะครับ เชิบ เดี๋ยวจะเบิ่งอีกคันนึงนะครับ อีกคันนึงจะเป็นอยู่ข้างหลังนะครับอีกคันนึง ชึบชึบชึบ นี่นะครับ อีกคันจะเป็นอีแตน เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์4เกียร์นะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์4เกียร์เป็น มีเกียร์ slow พร้อมนะครับนี่ ใช้งานได้ปกติเลยครับนี่ ชึบชึบ สุบนี่จะเป็น slow นะครับ slow ถ้าคันสี พื้นนี่จะเป็นพื้นไม้นะครับนี่ พื้นไม้ทับพื้นเหล็กนะครับเหล็กหนาซี เหล็กรางน้ำหนาซีทับไม้หนา3นะครับ ตัวนี้ ล้อยางกะ ล้อยางมันทุกนะครับขอบ15นะครับล้อยาง นี่จะเบื้องด้านหลังนะครับของแต่ละคันนะครับ นี่ด้านหลังคันนี้ราคาอยู่95,000นะครับ ตัวนี้95,000ตัวเขียวนี่ 80,000ตัวนี้120,000ตัวนี้95,000นะครับ แล้วก็ ตัวแดง150,000ตัว น้ำเงินนี่190,000นะครับ เพราะว่าเป็นอีแตนใหญ่กว่ากันเราลอง เปรียบเทียบไปเบิ้งนะครับ ความใหญ่ความหยังนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ตั้งอยู่ที่นะครับ บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0883586228 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งกับ 0842463645 นะครับ สามารถทักแชทมาได้นะครับที่เพจนะครับ ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับก็ทัก เพจทักยังเข้ามาเบิ่งก่อนได้นะครับ มาต่อรองราคาหรือว่าอยากจะเข้าชมนะครับกับทางร้านยินดีต้อนรับนะครับสำหรับลูกค้าที่แวะเข้ามานะครับ ทางร้านสามารถจะส่งให้ได้ทั่ว ประเทศนะครับ จะส่งให้ได้ใกล้ๆกะ จะค่อยบอกกันนะครับ จะส่งให้ได้นะครับผม